รู้ได้ใช้เป็นวันนี้เราจะนำท่านมาพบผลของการเจรจาทางการค้าระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกา ซึ่งกำหนดอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกาเหลือเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งในนั้นก็คือรถบรรทุก มีความเป็นไปได้แค่ไหน ที่รถบรรทุกจากทางฝั่งอเมริกาจะส่งมาขายในประเทศไทย วันนี้ผมจะพาไปวิเคราะห์กันเลย สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ผมก็จะนำรถบรรทุกซึ่งเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกันกับที่มีจำหน่ายในประเทศไทย มาทำการเปรียบเทียบนะครับ ตัวแรกนะครับ นี่ก็คือ Hino นะครับ ซึ่งก็เป็นยี่ห้อที่มีขายในประเทศไทยเช่นเดียวกันสำหรับ Hino ที่ทางฝั่งอเมริกาตัวนี้จะเรียกว่าตัว L Series นะครับ เป็นรถบรรทุกในคลาส หก เจ็ด นะครับ ก็คือน้ำหนักบรรทุกนะครับราวๆประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ตัน ซึ่งก็เทียบเท่ากับ Hino นะครับ ตัว Mega เอฟ จี หกล้อบ้านเรานั่นเอง แต่คราวนี้เรามาดูในสเปคของทางฝั่งอเมริกานะครับ ว่าเขามีสเปคยังไงกันบ้าง สังเกตนะครับ ให้ดูที่ตัวกระจังหน้าเห็นไหมครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบเดียวกับตัววิกเตอร์เลย สิ่งที่เหมือนกับบ้านเรานะครับ ก็คือในส่วนของตัวห้องโดยสารหัวเก๋งนั่นแหละครับ ตรงที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมนี่นะครับ เพราะว่าเขาใช้ตัวหัวเก๋งตัวนี้แบบเดียวกับในส่วนของตัวบ้านเรา แต่ในส่วนอื่นนะแทบจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็เป็นสเปคที่ใกล้เคียงกัน ยกตัวอย่างนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เขาจะใช้เป็นเครื่องยนต์ตัว Cummins นะครับ บี หกจุดเจ็ด นะครับ เดิมทีนะครับ รถรุ่นนี้เขาก็จะใช้เครื่อง เจ โอ แปด นะครับ แต่ด้วยความนิยมของตลาดอเมริกานะครับ ก็เลยต้องหันไปใช้เครื่องของทางฝั่ง Cummins นะครับ ก็เป็นเครื่อง หกพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ แรงม้าก็จะมีตั้งแต่ สองร้อย กลางๆ ไปถึง สองร้อย ปลายๆเลย ในส่วนของตัวเกียร์นะครับ เขาค่อนข้างจะนิยมเกียร์ automatic นะครับ ซึ่งก็ถ้าเป็นแบรนด์เจ้าหลักก็เป็นของ Allison นะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับ ก็มีผู้ผลิตให้เลือกระดับของช่วงล่างเลยนะครับ ว่าจะเอาเกรดแบบไหนยี่ห้ออะไรนะครับ หลักๆก็จะมีของ Meritor หรือก็ของ Dana นั่นเอง แต่สเปคที่เหนือกว่าบ้านเรานั่นคือในส่วนของระบบช่วยการขับขี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันการชนนะครับ การเปลี่ยนเลนกระทันหัน ระบบช่วยการทรงตัว หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือ Cruise Control นั่นเอง ในส่วนของตัวระบบเบรกเขาก็มีระบบเบรกแบบดิสเบรก ช่วงล่างก็ยังมีระบบทั้งจะเอาแบบแหนบหรือแบบถุงลมก็มีให้เลือกเช่นเดียวกัน ในส่วนของราคานะครับ รถรุ่นนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณ สองล้านต้นๆถึง สองล้านกลางๆนะครับ ถ้าแปลงเป็นเงินบาทแล้ว ซึ่งก็ราคาใกล้เคียงกับรถที่ขายในประเทศไทยนั่นเอง มาในส่วนของรุ่นถัดมานะครับ ก็จะเป็นรุ่น Hino เอ็กซ์ แอล Series นะครับ จะเป็นรถคลาส แปด นะครับ หรือว่ารถน้ำหนักบรรทุกตั้งแต่ สิบห้า ตันขึ้นไป หรือในส่วนของตัวเป็นหัวลากลากเทรลเลอร์นะครับ น้ำหนักก็จะรวมอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ตันนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว เอ็กซ์ แอล Series เนี่ยนะครับ การเปลี่ยนแปลงจะอยู่ที่เครื่องยนต์นะครับ จะเป็นเครื่อง Cummins แอล เก้า นะครับเป็นเครื่องขนาดใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ เก้า ลิตร แรงม้าก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยหกสิบ แรง เดิมทีรถรุ่นนี้นะครับก็จะใช้เครื่อง Hino เอ ศูนย์ เก้า ซี เหมือนใน Victor ตัว สามสี่สี่ ที่มีขายในบ้านเรานี่แหละครับ แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสังเกตดูนะครับน็อตล้อเขาจะเป็น สิบ ตัวแล้ว ช่วงล่างมันก็จะมีขนาดใหญ่มากขึ้นตามน้ำหนักบรรทุกที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตัวพวกคานหน้าช่วงชุดเพลาระบบรองรับแรงสั่นสะเทือนอะไรมันก็จะมีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ ก็ยี่ห้อหลักๆเหมือนที่กล่าวไปเหมือนตัว แอล ซี ดี นั่นแหละครับ แล้วก็ในส่วนของตัวออปชันมันก็จะมีแตกต่างไป มันไม่ได้เป็นหัวเดี่ยวอย่างนี้นะครับ เป็นหัวเป็นมี cab หัว double cab สี่ประตูอย่างนี้ก็มีให้เลือกเหมือนกัน ในส่วนของตัวราคานะครับ ก็จะเริ่มต้นอยู่ราวๆประมาณ สาม ล้านต้นๆนะครับ ก็อาจจะแพงกับฝั่งของ Victor บ้านเราอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ มาในส่วนของการวิเคราะห์กันนะครับสำหรับรถคลาส หก เจ็ด แปด นะครับ ที่มีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นทางฝั่งอเมริกาเนี่ยราคาก็จะใกล้เคียงหรือว่าสูงกว่าที่ผมนำเสนอไปนี้ นั่นก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ไม่สามารถจะทำการตลาดในประเทศไทยได้ รวมถึงออปชั่นต่างๆนะครับ ที่ช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมในประเทศไทยเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งไม่สามารถนำมาทำการตลาดในประเทศไทยได้ โดยเฉพาะการที่เป็นพวงมาลัยซ้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นอุปสรรคในการขับขี่อย่างหนึ่ง แต่อย่าลืมนะครับ ราคาที่ผมแจ้งมันเป็นราคาขายปลีก แต่ถ้าเกิดมีการหักภาษีต่างๆนะครับ ที่จำหน่ายในประเทศเนี่ย ลดราคาจะถูกลงนะครับสำหรับสเปคที่จะส่งออก แล้วก็ต้องมาคอยดูหลังจากนี้ไปนะครับ ถ้ามีข่าวความเคลื่อนไหวยังไง ผมก็จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก หากมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามลงมาในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับพี่